สวัสดีค่ะ อ้อมจากโปรบรรทุกหนักนะคะ วันนี้จะพามาชมรถไฮลักซ์ CHAMP นะคะ คันนี้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาชมกันค่ะ เบื้องต้นนะคะคันนี้นะคะหลักๆก็คือจะมีทำในส่วนของตัวชุดแหนบนะคะ เป็นชุดแหนบบรรทุกไม่เกินประมาณ สาม ตัน ชุดนี้นะคะก็คือจะมีทำในส่วนของตัวล้อจะเป็นล้อกระทะนะคะจะตัวนี้จะใช้เป็นล้อกระทะปั๊ม สามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัน ก็คือจะเหมาะกับงานที่ใช้งานเบาๆอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้บรรทุกหนักมากก็จะเลือกใช้เป็นตัวล้อตัวนี้นะคะ รัดพร้อมกับยางบรรทุกนะคะ เป็นยางบรรทุกมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู ค่ะ สองสองห้าเจ็ดห้า ตัวนี้เลือกใช้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ มาในส่วนของตัวชุดแหนบค่ะ ก็คือจะเป็นแหนบของโปรนะคะ จะใช้เป็นแหนบหนา สิบสอง มิลฝั่งละ ห้า แผ่น ในส่วนของตัวชุดล่างนะคะ ตัวนี้จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน สาม ตัน พร้อมกับแหนบก่อนนะคะ ให้อีกฝั่งละแผ่น รวมที่เสริมเนี่ยทั้งหมดก็จะเป็น สิบสอง แผ่น แล้วก็จะมาในส่วนของตัวโช้คค่ะ ชุดโช้คก็คือจะใช้เป็นโช้คน้ำมันบรรทุกแกนใหญ่นะคะ เสริมให้ข้างละต้นอ่าชุดนี้นะคะก็จะเหมาะกับการใช้งานบรรทุกไม่หนักมากนะคะ เป็นเพลาเดิมบรรทุกอยู่ที่ประมาณอ่าไม่เกิน สอง ตันอ่าเขาก็จะเลือกใช้เป็นชุดเซตประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็นอ่าเพลาเดิมเพิ่มเติมเนี่ยถ้าอยากอัปเกรดมันก็จะมีชุดเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็คือจะเป็นชุดล้อกระทะอ่าอาจจะเปลี่ยนจากล้อกระทะปั๊มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นล้อกระทะกลึงตัวนั้นก็จะรับน้ำหนักได้มากขึ้นในส่วนของตัวล้อนะคะ แล้วก็ชุดโช้คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสามารถเลือกสเปคได้เปลี่ยนจากโช้คตรงข้างละต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นโช้คไขว้สี่ต้นก็มีสเปคให้เลือกแบบนั้นด้วยเหมือนกัน ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ฝากติดตามเพจโปรบรรทุกหนักด้วยนะคะ สามารถรับชมผ่านตามช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ YouTube Facebook สามารถติดตามได้เลย TikTok อะไรเงี้ยค่ะ หรือสนใจสอบถามเกี่ยวกับตัวช่วงล่างค่ะ สามารถโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า ได้เลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ